โอ๊ตครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเซ็ตเนี่ย
อืม
outperform จริงๆแต่ว่าเราไม่อยากไปไล่ราคานะ
โอ้โหร้อนแรงมาก อืม ครับ
ทีนี้เรามีในแอปพลิเคชันเราเนี่ยสามารถที่จะสแกนหาหุ้นที่มัน
อืม
laggard ได้ไหมแล้วงบดีด้วยนะ
โอ้ โอ้โหได้แน่นอนครับพี่กัสที่พี่กัสบอกมาเนี่ยในกรุงศรี Stock Expert เนี่ยสามารถกำหนดเงื่อนไขการสแกนหุ้นพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach ทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ 20:30 นเช่นนี้นะครับอยู่กับผม โอ๊ตธนทรแล้วก็อาจารย์กัสเช่นเดิมนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ช่วงนี้นี่ ทั้งนักลงทุนทั้งคนในตลาดหลักทรัพย์นี่
ฮะ อืม
ดูหน้าตานี่แจ่มใสมากขึ้น
แจ่มใสมากขึ้นคือใครที่แบบไม่ได้เปิดหน้าจอมาหลายเดือนเปิดมาตกใจอ่ะ
ตกใจเลยครับ
เอ๊ะ นี่มันคนละตลาดกันหรือเปล่าจากต้นปี <laughs> เออใช่
เอ๊ะมันเขียวผิดปกติอะไรอย่างนี้นะครับคือก็ต้องบอกว่าโอ้โหจาก bottom เมื่อประมาณสัก2สัปดาห์ก่อนเองนะพี่ 2-3 สัปดาห์ก่อน
ประมาณสักเดือนที่แล้วเองแหละ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้โหอยู่ที่
1,050
1,050 จุดเอง
ใช่
ตอนนี้เปิด มาอีกทีเนี่ยโอ้โห
น่ะ นึกว่าคนละตลาดเลยผม <laughs> ใช่
1,200 กว่าแล้ว โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับก็จาก bottom นี่ขึ้นมา150 160 จุดแล้ว
100 กว่าจุดใช่100 กว่าจุดใช่
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ โอ้โหแทบจะเขาเรียกว่าอะไร
10 กว่าจุดไอ้10 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ถ้าเทียบกันในช่วง period เดียวกันกับตลาดอื่นๆทั่วโลกเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเบอร์ต้นนะ
เรา ใช่ outperform เลยครับ
คุณยืนหัวแถวเลย
<laughs> แต่อย่าเทียบจากต้นปีนะ <laughs> ตอนนั้นก็หัวแถวนี่ไง
โอ้โหอันนั้นก็ยังเละอยู่ หัวแถวจากท้าย
<laughs>
นะครับก็เขาเรียกว่าเป็น sentiment ที่กลับเข้ามาดีอีกครั้งแล้วกัน
ใช่ใช่
แล้วก็วันนี้แน่นอนเราก็จะมี ปัจจัยต่างๆมาฝากเนี่ยแหละว่าที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาเพราะอะไร
เพราะอะไร
แล้วก็มุมมองใน next step ถัดไปด้วย
อืม
แล้วก็มุมมองทางด้านการวิเคราะห์เชิงเทคนิคเนี่ยโอ้โหนี่ตัวจริงเสียงจริงต้อง พี่กัตเลย
<chuckles> ครับผม
นะครับ นะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาคุยเรื่อง ประเด็นกันก่อนแล้วกันครับ
ฮะ
พี่กัตที่โอ้โหตลาดหุ้นเรา reflect มาเหมือนกับแบบ
อืม
พูดง่ายๆว่าอาจจะผ่านจุด bottom ไปแล้วเนี่ย
ครับ
smart money หรือ fund flow ต่างๆโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ย
ครับ
เขามีมุมมองจากกับบ้านเรายังไงครับเขาถึงแบบโอ้โหหันมาลงทุนอีกครั้ง
อา ครับผมอันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนนะจริงๆเนี่ยทางเราเนี่ยมองว่าตลาดเนี่ยมันควรจะ rebound ได้ตั้งแต่ช่วงของตัวไทย ESGX ที่เข้ามาละ
ตั้งแต่ช็อตนั้นแล้ว
จริงๆคือมองแบบนั้นนะว่ามีเงินใหม่เข้ามามันควรจะเด้งแต่ปรากฏว่า
ครับ
ไม่ค่อยเด้งนะ
อืม
คือไทย SGX เข้ามาจริงๆแต่ว่าแล้วหุ้นน่ะยังลงอยู่เพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขายังเหมือนยังไม่ค่อยชอบตลาดบ้านเรามาก
ครับ เออ เออยังมีแรงขายอยู่ตอนนั้นอืม
ถูกต้อง เพียงแต่ว่าจุดเปลี่ยนของรอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามีอยู่2ประเด็นหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวพวก
ครับ
deal trade การค้า
อา
ระหว่างประเทศต่างๆกับสหรัฐ
ครับ อืม
เริ่มเฉลยออกมาแล้ว
เริ่มชัดเจนมากขึ้น
ถูกต้อง
เออนะครับ
ซึ่งโซนอาเซียนของเราเนี่ยนะก็เวียดนามฟิลิปปินส์
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่งล่าสุดเลย
ครับ
อินโดนีเซียเขาได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
rate เขา19-20 ประมาณนี้
อาอยู่ประมาณนั้นอืม
ใช่เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนครับนักลงทุนก็คาดหวังเหมือนกัน
อืม
ว่าเราก็
อาจจะไม่เกินนี้
ราวๆนี้แหละ 20 บวกลบประมาณนี้
เออใช่ อานะครับอืม
นะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า drop ลงมาจาก 36% ที่ทางสหรัฐเนี่ยบอกมารอบแรกเยอะมาก
อืม เออ ใช่โอ้โฮเปิดมา <chuckles> เปิดมาครั้งแรกนี่
<laughs> ตกใจกันหมด
เออตกใจกันหมดเลย
<laughs> ไหนบอก 15
สะดุ้ง <chuckles> สะดุ้งกันหมดเลยเออนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับว่าตรงเนี้ยมุมมองเรื่องของตัว
อืม
tax ตรงเนี้ยเริ่มคลายกังวลไประดับหนึ่งเลย
ครับอืม
นี่ประเด็นแรกประเด็นที่2นี่สำคัญมากๆซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ลิงก์กับตลาดบ้านเรามาตลอดตั้งแต่อดีตเลย
อืม ครับ อืม ใช่อืม
นะคือเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ย
อา
มุมมองดอกเบี้ยกันแล้วกันมุมมองดอกเบี้ย
ครับ อืม
นะครับเนื่องจากว่ามี ในส่วนของการ แต่งตั้งนะ
อืม
ผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่เข้ามา
ใช่ อาครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็บอกอยู่แล้วนะว่า พยายามที่จะ
อืม
เอานโยบายการเงินเนี่ย
ครับ
เข้ามาช่วยเหลือนะในภาพของเศรษฐกิจที่มันมีภาพของการ
อืม
ชะลอตัวไปในช่วงที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นตรงนี้แน่นอนครับพอออกมาแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม อืม
นักลงทุนก็มีมุมมองว่าดอกเบี้ยในอนาคตก็ควรที่จะ
อืม เป็นแนวโน้มขาลงอา
ลดลง ถูกต้องครับผม
ครับแล้วก็อย่างที่พี่กัสบอกเลยว่า correlation หรือความเชื่อมโยงกับ Set Index เนี่ยโอ้โฮมันแทบจะ
สูงมาก
สูงมาก correlation คือพูดง่ายๆว่าแนวโน้มยิ่งเป็นขาลงเท่าไรสำหรับดอกเบี้ยเนี่ย
สูงมากๆจริงๆ ครับ
หุ้นเนี่ยก็เป็นทิศทางในขาขึ้น
ใช่
เออนะครับ
ฟังแบบนี้นักลงทุนก็จะงงๆกันนะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนิดนึงแล้วกันคือบ้านเราเนี่ยนะ
อืม ครับ
GDP เนี่ยเราลิงก์อยู่กับ consumption ก็คือการบริโภคในประเทศเนี่ยประมาณ
อืม
เกือบๆ 60%
โอ้โฮ
เกือบๆ 60% เอาเป็นว่าตัวเลขมันประมาณ 55บวกลบประมาณเนี่ยโซนนี้แล้วกัน
สูงเลยอืม ครับ อืม
นะเพราะนั้นแน่นอนครับคือคุณ consumption สูง
อืม
การที่คุณขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่นะ
ใช่กำลังซื้อลดลงเออ
เพราะ ถูกต้อง อยู่ดีฉันกู้บาทนึง
ครับ
ฉันกู้100 ฉันเสียดอกเบี้ย2บาทอยู่ดีๆคุณเพิ่มเป็น3บาท4บาทโอ้โห
อืม เออ คือรายจ่ายเพิ่มขึ้นไงกระเป๋าตังเงินในกระเป๋าตังค์ประชาชนทั่วไปก็ลดลงอะไรอืม
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ครั้งนี้มุมมองมันเปลี่ยน
อืม
จาก2บาทที่เราเคยต้องเสียดอกเบี้ยไป
ครับ
ตอนนี้อาจจะ ในข้างหน้าอาจจะเหลือบาท50บาทนึงหรืออะไรตรงนี้
อืม ครับ
ก็ทำให้มุมมองนะครับของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย พลิกเลย
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ได้
โอ้โห ก็อย่างที่เราเห็นเลยก็เลยเนี่ย
ใช่
fund flow ก็เลยเริ่มเข้ามาอย่างชัดเจน
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
ก็มี2ประเด็นนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็น2ประเด็นหลักๆเลยอย่างประเด็นแรกนี่ก็มีความชัดเจนในเรื่อง
ครับ
trade deal มากยิ่งขึ้นซึ่งอย่างที่เรารับรู้กันอยู่แล้วว่าสิ่งที่ตลาดไม่ชอบเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็คือ uncertainty คือความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนเริ่มเมื่อทุกอย่างเริ่มมันเรื่องมันเริ่มจะเฉลยมาเรื่อยๆในแต่ละประเทศเดี๋ยวรวมถึงไทยเราเองก็ด้วยเข้าใจว่าก็มีการยื่นอย่างเป็นทางการแล้ว
ไม่แน่นอน ครับ ใช่ ยื่นแล้ว
รอผลตอบกลับเท่านั้นเอง
<laughs> อันเนี้ยลุ้นกันเหนื่อยนิดนึง
ว่า ตัวเลข final สุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่
<laughs> ครับ
จะเหมือนเพื่อนบ้านเราจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกัน
เดี๋ยวว่ากัน
นะครับแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยเรื่องดอกเบี้ยอย่างที่พี่กัสบอกเลยอันนี้ตามสถิติเลยนะที่ track มาเนี่ย correlation กับ
ใช่ย้อนหลังมาเลยครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยมันชัดเจนมากๆว่ายิ่งดอกเบี้ยเป็นขาลงเท่าไหร่
ชัดมาก ครับ
Set Index เนี่ยก็จะเป็นจะขึ้นได้มากเท่านั้น
ก็คือง่ายๆคือพอ GDP เราดีขึ้นส่วนใหญ่ก็เซ็ตก็ควรจะขึ้นตาม GDP
ใช่
มันลิงก์กันอย่างนั้นนะครับ
นะครับ โอเคแล้วก็แน่นอนครับธีมของรายการเราเนี่ยเป็นการ educate เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์ให้ใช้ประโยชน์ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับผม อืม
วันนี้เราก็ยังอยู่กับกรุงศรี Stock Expert Application นะครับท่านใดยังไม่ได้ดาวน์โหลดมาใช้งานเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยถ้าเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีก็ใช้
5 ใช่
username password ที่เข้าระบบออนไลน์เนี่ยมาล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย
ใช่ช่วงนี้ต้องรีบหน่อยนะฮะเพราะว่าเราต้องรีบหาหุ้นกันนิดนึงนะ
ใช่ โอ้โหโอกาสทองเลย ซึ่งวันนี้เรา
<laughs> เดี๋ยวตกรถนะช่วงนี้
ใช่ ซึ่งวันนี้เรามีธีมการสแกนหุ้นที่มันอาจจะ match กับสถานการณ์และตอนนี้ด้วย
<laughs> ถูกต้องครับ
มาฝากกันแต่ก่อนอื่นครับพี่การ์ดอย่างที่เราโปรยในช่วงต้น
ครับ
มุมมองทางด้านเทคนิคอันนี้ก็สำคัญ
อา
เพราะว่า จริงๆเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรคนที่ใช้เครื่องมือทางด้านเทคนิคประกอบด้วยเนี่ย
อืม
ในการไม่ว่าจะเก็งกำไรหรือการลงทุนเองเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเห็นแบบ step by step เนาะตั้งแต่
อืม
SET Index เนี่ยขึ้นยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย5วันยืนเหนือ10วัน
ครับ
และจังหวะย่อเนี่ยย่อแล้วไม่หลุด
อา
ไม่ทำ low ใหม่
สวยอันนั้นสวย
โอ้โหอันนี้เป็น trigger
ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่กัตมีมาฝากกัน
ครับ
ทีนี้นะครับหน้าจอแรกของกรุงศรี Stock Expert เนี่ย จะมี panel ด้านบนเนี่ยที่เป็นตัว Set Index อันนี้เป็น real time เลย
ครับผม
นะครับเราอัดรายการเมื่อวันพุธเนาะอันนี้ก็เป็นของเมื่อวันพุธเลยแต่แล้วตัว panel ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอานิ้วไปแตะ
อาคลิกเข้าไป
มันก็จะ detect expand เป็น technical chart แนวนอนให้
อา
ตามนี้เลยนี่นะครับ สมมติเรานิ้วแตะเข้าไป
อา
นี่นะครับก็จะ expand ไปเป็นแนวนอนเราก็สามารถ add indicator อะไรต่างๆได้จากเนี่ยครับรูปฟันเฟืองมุมบนขวา
อา
นะครับอันนี้ลองไปเล่นกันดูก่อน อันนี้เดี๋ยวให้พี่กัสลอง ดูก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
วิเคราะห์ให้กับเราฟังว่าตอนนี้เรามองแนวโน้มมอง target อะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับผม ก็ ตั้งแต่เริ่มนะตรง
อืม
bottom ตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นช่วงไทย ESGX ที่บอกมาว่าเอ้ยทำไมกองทุนมามันไม่เด้ง
นี่ ครับ อืม
<laughs> แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเรื่องของตัว
ครับ
trade deal เริ่มเฉลยออกมาเรื่องดอกเบี้ยมีแนวมุมมองที่เปลี่ยนไป
อืม ครับอืม
ของฝรั่งนะครับก็เลยทำให้ตัว
ครับ
index เนี่ยค่อยๆยกตัวขึ้นมา
เออ ครับ
นะจะสังเกตได้เลยนะเนี่ยพอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วันเส้นสีขาวปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
แล้วมันยืนล้อได้ยืนล้อได้
อืมอืม
เนี่ยตรงนี้แหละฮะตรงมุมเนี้ยเรียกว่าความแข็งแรงของมันแล้วมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา
อืม อืม ครับ
ผ่านเส้น50วันแล้วก็มาเกิด
อืม
Golden Cross ช่วงประมาณ4ตรงนั้น
ใช่ตรงนี้
Golden Cross อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่า
เออ
Set Index เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นรอบใหญ่ได้
อืม ใช่นะครับ
ซึ่งรอบนี้ก็คงมองแนวต้านที่บริเวณ high เดิม
อืม
ตัวแท่งแดงๆบนๆ
ตรงนี้ประมาณ 1231
ตรงนี้ใช่ 1231 1230แหละ
ใช่นะครับแล้วก็เสริมพิกัดครับโอ้โหเส้น200วันเนี่ยที่เป็นจุดชี้นรกสวรรค์เนี่ย
<laughs> ใกล้ละใกล้ละ123
1235
8 13 1240แล้วกันใน 1240
1238 โทษที ตีกลมๆนะครับซึ่งก็อยู่ในเรนจ์เนี่ยแหละ1230ถึง1240เนี่ย
ใช่
นี่ลุ้นเลยนะ
ลุ้นเลย
ถ้าขึ้นแล้วไปยืนได้เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
นะครับจะสดใสมากกว่านี้อีก
ถูกครับ
นะครับแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่แชร์เลยนะครับเป็นการ ให้ความรู้เพิ่มเติมเหมือนกันนะพี่กัสเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นจากจุด
ครับ
bottom เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยอันนี้3แท่งติดเนาะแล้วก็แน่นอนมี
ใช่ครับ เด้งได้แล้วต้องยืน
นะครับอันนี้มี ย่อลงมาแต่สังเกตจุดย่อครับ
ครับ ย่อยก
ย่อแล้วไม่ทำ low ใหม่ด้วย
ยกโลถูกต้องครับ
แล้วเนี่ยยก low ไปเรื่อยๆเนี่ยจังหวะย่อนี้อีกไม่ทำ
ครับ
low อีก
ย่อไม่หลุดอย่างเงี้ยเป็นต้น
โอ้โหอย่างนี้นี่
ให้นักลงทุนสังเกตแบบนี้นี่แหละเวลาหาหุ้นเล่นเข้าเก็งกำไรหรืออยากลงทุนเนี่ยพยายามสังเกตหุ้นนี้มีลักษณะกราฟทรงเนี่ยนะจะได้
ใช่ อาจจะได้เป็นไม้ต้นๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเขาเรียกแนวต้าน
ฮะ
สำคัญกันไปแล้วก็ 1230ถึง1240
ครับ ฮะ
ทีนี้ถ้าโดยกลยุทธ์ทางด้านเทคนิคครับพี่ครับถ้า
ครับผม
เฮ้ยคนบอก ไม่อยากเป็น trend follow อยากเป็น เขาเรียกว่าอะไรย่อลงมา
Buy and hold อ๋อซื้อ Buy on dip
buy on dip ย่อมาถึงจุดไหนที่เราจะเป็นจุด target ดีครับ
ครับผมจริงๆเนี่ยถ้ามองแบบเนี้ยเราก็คงจะใช้เส้น10วันเป็นแนวสำคัญ
อืม
อันนี้ต้องเน้นว่าเป็นแนวสำคัญนะซึ่งเส้น 10วันตอนนี้จะอยู่ประมาณ1180
ครับ อืมอืม
นะฮะ 1180แต่ว่าทีเนี้ยบางคนโอ้โห
ครับ โหมันห่างเนอะ
40จุดนะ
<laughs> มันห่าง <laughs>
มันจะลงไปขนาดนั้นเหรอทีเนี้ยเราก็อาจจะต้องใช้พวกโลของแท่งเทียนอย่างเช่นต
อืมิ
ดกันเนี่ยโลแท่งแดง
โลแทงแดงแทงนี้
เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นแนวรับได้ก็คือ 1190 9190ประมาณนี้
191 กลมๆ
ใช่ครับ
90ก็รอจังหวะย่ออันนี้เป็นสายแบบ
ใช่ครับ
รับเมื่อย่อแต่รับเมื่อย่อตอนเทรนด์มันเป็นขาขึ้นเนี่ยก็ได้ราคาที่โอเคนะถ้ามันยังไม่
ถูกต้อง ผมว่าจะได้เปรียบถ้าเป็นเทรนด์ขึ้นแล้ว
ต้นทุนราคาจะโอเค
buy on dip เนี่ยจะได้เปรียบ
เมื่อกี้พูดถึงมุมมองด้านเทคนิคไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มา
ครับผม
สาระสำคัญของวันนี้เลยเราเอาสูตรสแกนมาฝากกันนะครับพี่กัส
อ่า เราต้องมาหาหุ้นกันละช่วงเวลานี้
มาหาหุ้นกันแล้วอันนี้โฟกัสเป็นหุ้นรายตัวเลย
ครับ
ธีมก็ เป็นธีมทั้งมี fund flow จากต่างชาติ
มีฟันโฟครับ
เข้าด้วย แล้วก็มีผลประกอบการย้อนหลังที่ดีด้วย
ที่ดีด้วยใช่
แล้วก็สำคัญเลยเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนล่าง
อันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญเพราะมันจะเป็น
ๆเป็นโซนที่ยัง laggard อยู่
ใช่
นะครับจะเป็นใช้สูตรไหนอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้แน่นอนนะครับสำหรับแฟนรายการก็คุ้นเคยกันดีเวลาเราจะกดexpand เมนูนะครับเราก็กดมาที่มุมบนด้านซ้ายตัวนี้นะครับกดเข้ามาแล้วก็ให้โชว์เมนูทั้งหมดในแอปพลิเคชันนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกเมนูที่ชื่อว่า
ฮะ
Radar Builder เนี่ยนะครับเราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วก็มากด sub เมนูนี้นะครับ Add a new radar นะครับเพื่อเข้าไปเซตสูตรสแกนของเรานะครับ
ฮะ
เนี่ยนะครับสูตรสแกนก็สามารถเลื่อนมาเลือกใช้งานในแต่ละสูตรได้นะครับเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ ลองไป เล่นกันดูได้นะครับว่ามีสูตรอะไรบ้างเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับแต่วันนี้อย่างที่บอกนะครับเรามาโฟกัส3สูตรหลักของเราที่เราจะ create ขึ้นมา
อืม เยอะจริงๆอืม ครับผม
อันดับแรกเลยนี่ให้แตะเข้าไปใน
หนีไม่พ้นครับตัวนี้ครับ
เมนู NVDR ก็คือต้องมีแรงซื้อสนับสนุนจากต่างชาติ
ครับ จากต่างชาติ
อันนี้เราจะ track ในcriteria หรือเงื่อนไขของใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ตัวที่จะติดในlist ของเราเนี่ยต้องมี
อ่า
flow เข้ามาจากซื้อเข้ามาใน NVDR เป็น
เป็น net buy
top 100
net buy 100ตัวแรก
100ตัวแรกใช่ต้องเราลองเลือกมาเลยอันนี้ก็กรองมาแล้วต้องมี100ตัวแน่นอน
<laughs>
นำมาโดยพี่ใหญ่
พี่ใหญ่นะ
<laughs> ตอนนี้ต้องเรียกพี่ใหญ่แล้ว
เออ
ใหญ่จริงๆในเชิง Market Cap
ใหญ่จริงครับ Market Cap ใหญ่จริงๆ
เท่ากับอะไรนะพี่2บริษัทที่
<laughs>
ทั้งปตท.หรือกับ
สองกับสามบวกกันประมาณนั้นเลย
ปตท. AOT บวกกันจะ <laughs> ยัง
<laughs> ที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับสองกับสามบวกบวกกันเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
<laughs>
<laughs> ไปคิดต่อเองแล้วกันโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขแรกแน่นอนเราเอาตัวแรงซื้อจากต่างชาติมาก่อนเลยนะครับ ถัดมาเรามาดูเรื่องของตัวผลประกอบการ นะครับผลประกอบการเนี่ยเราเลือกเป็นรายquarter เลยนี่นะครับ quarterly report ตัวนี้เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเลยว่าเอางบล่าสุด Q ล่าสุดที่เขาเพิ่งประกาศออกมาเนี่ย
อ่า
ต้องมี net profit เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับคือกำไรโตขึ้นแหละ
อืม
ในไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมานะครับอันนี้เราก็กดเลือกมาได้เลย
จาก100ตัวก็จะเหลือ47 ตัวอืม
47ตัวคัดออกไป 53ตัว ก็ยังนำมาโดยพี่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
แต่ก็ต้องบอกผลประกอบการเขาก็
เขาก็ดีจริง
support นะ
เพียงแต่ว่าพวก ratio ต่างๆนั้นคุณต้องพิจารณาดีๆ
valuation ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้เรื่องของผลประกอบการไปแล้วนะครับ ถัดมาแน่นอนอันนี้เรามา กรองในเรื่องของ เทคนิค
อา
ว่าอยู่ในโซนล่างหรือเปล่า
เราอยากได้ไม้แรกนะเราไม่อยากไปแบบเป็นซื้อน้ำไปเติมเป็น
ใช่
follow ตามเขาขึ้นไปแรงๆแล้วอะไรเงี้ยนะ
ใช่นะครับงั้นเดี๋ยวจะอากาศหนาวเหน็บเลย
อา
<laughs> ถ้าไปอยู่ข้างบนเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับเราก็เลือกมาที่เมนูที่ชื่อว่า cross over
ครับผม
นะครับจากนั้นเราจะเลือกเป็น indicator ไหนดีครับพี่กัส
ก็จริงๆเนี่ยมันใช้ได้เกือบทุกตัวแหละในเนี้ยนะฮะก็คือเอาเป็นที่มันตัดขึ้นนะแต่ว่าถ้าเอา
ครับ
ต้นน้ำนิดนึงอะนะไม้แรกๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เป็นตัวStochastic
ครับ
นะซึ่งมันจะบอกสัญญาณได้เร็วเนาะ
ใช่
ครับ
นะครับเราเลือกมาตรงนี้เลย Stochastic bullish นะครับก็คือค่า
ครับ
K เปอร์เซ็นต์ K ตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นไปเนี่ยแหละ
ใช่ถูกต้อง
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ต้นน้ำ
ต้นน้ำใช่
เหมือนกันนะครับ เลือกไปเลยจาก41ตัวจะเหลือกี่ตัว โอ้โหเหลือ 5 ตัวมาแล้ว
โอ้เหลือ5ตัวนะฮะโอ้โหตัดไปเยอะมากนะฮะ
นะครับตัดไปเยอะเลยนะครับ
แสดงว่าตัวอื่นๆเนี่ยเขาเลย
ไปหมดแล้ว <laughs> ตัวหนึ่งเขาไปหมดแล้วเขา
<chuckles>
เลยป้ายไปหมดแล้ว
เอา <chuckles>
แต่อันนี้เรา คือตรงตามคอนเซ็ปต์จริงๆเนาะว่าเราแบบหาตัวที่มัน
อาใช่
laggard มีแรงซื้อ
อืม
ใน NVDR เข้ามาแล้วก็รวมถึงผลประกอบการล่าสุดเนี่ย
ใช่ถูกครับ งบดีด้วย งบดีด้วย
ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ลองมาselective กันใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่าต้องมาเลือกอีกทีนะก็
ครับผม จริงๆ 5ตัวไม่ได้บอกว่า5ตัวนี้เนี่ยมาซื้อหมดนะไม่ใช่นะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องอันนี้มันเป็นเครื่องมือคัดกรองให้เราไปทำการบ้านได้
ได้
ง่ายขึ้นใช้แรงน้อยลง
ง่ายขึ้นถูกต้อง
อย่างนี้ครับถ้าเป็น ตัวเล็กตัวน้อยหน่อยที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเรื่อง fundamental หรืออะไรต่างๆเราก็อาจจะกรองทิ้งไป
อา ครับ ใช่ๆ
ทีนี้ตัวที่
ก็คงจะมี3ตัวแหละที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน
นะฮะสามตัวบน
ครับ
ไม่ใช่
<chuckles>
<laughs> สามตัวบนนี่คุ้นๆนะครับนี้
ไม่ใช่มาวันที่1กับ16นะ <chuckles>
<laughs> โอเคคือถ้าในนี้เนี่ย top pick ที่ตาม research paper ของ fundamental เลยก็เนี่ย
ครับ
ตัวนำมาก็ต้องเป็น
ก็ OSP
OSP โอสถสภา
ใช่
นะครับอันนี้พี่กัสช่วย wrap up ทั้ง fundamental technical ได้ไหมครับ
ได้ครับผมก็จริงๆตัว OSP เนี่ยเราเพิ่งออกบทวิเคราะห์มาเลยนะครับก็แนะนำเป็นซื้อ
ครับ
นะฮะแล้วก็
ลองกดเข้าไปเลย
overview โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีขึ้น ประมาณหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าช่วงไตรมาสก่อนเนี่ยเราอาจจะยังกังวลเรื่องของการแข่งขัน
ครับ
นะเพราะว่าเขามีออกสินค้าใหม่มาราคาถูกราคา10 บาท
ครับ
เขาก็กังวลโอ้โหออกมาแบบนี้แล้วคู่แข่งจะยังไงนู่นนี่นั่นนะฮะปรากฏว่า ทางบริษัทเนี่ยก็ออกมา ให้ชี้แจงนะฮะว่าในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราคงไม่ได้ไปโฟกัสขนาดนั้นละนะครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
market share มันเริ่มนิ่งแล้ว นะฮะเพราะนั้นตรงนี้พอคำนี้ออกมาแสดงว่าเรื่องของการแข่งขันทางด้านราคาเนี่ยมันน่า
ลดลง
จะผ่านพีคไปแล้วแหละแล้วก็ค่อยๆเบาลง
ใช่ ครับ
นะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามีการเปลี่ยนมุมมองนะในส่วนของตัว OSP
อืม
นะครับว่าน่าจะมี
อืม
การเติบโตนะของตัวรายได้เนี่ยเติบโตขึ้นต่อได้
อืม ครับ
นะครับ
มีมุมมองในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น
เชิงบวกมากขึ้นใช่ครับ
จริงๆก็ recommend buy อะแหละสำหรับตัวนี้นะครับแล้วคืออย่างที่พี่การบอกเลยfundamental
ครับ
ทางด้านพื้นฐานก็ support พอภาพแข่งขันการแข่งขันเนี่ยมันรุนแรงน้อยลง
ครับ ถูกต้อง
จากก่อนหน้านี้โอ้ถ้าเราได้ยินข่าวนะ
คนกลัวเลยเพราะมันเหมือนมันมาชนกันเลยนะราคา
เรื่อง price war นี่น่ากลัวมากไม่ว่าอุตสาหกรรมใดก็ตาม
<laughs> ช่วงนี้
อย่างสุกี้
<laughs> ช่วงนี้กำลังฮอต
<laughs> สุกี้บุฟเฟ่นี่ สงครามราคากันเดือดมากๆพวกนี้
<laughs> ครับ
ก็เรียกว่าอะไรอ่ะก็เป็นสิ่งที่ มันไม่ได้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมอ่ะ
อ่า
ยิ่งแข่งขันเรื่องราคารุนแรงก็benefit ส่วนต่างของกำไรมันก็จะยิ่งลดลง
มันจะยิ่งแคบใช่
นะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มbeverage ที่ recommend
ใช่ครับ
buy นะครับทีนี้ถ้ามาดู technical ครับพี่กัส
อืม
พี่อันนี้มุมมองเป็นยังไงครับพี่กัส
ก็ตามเงื่อนไขเราเลยนะเราพยายามหาหุ้นที่จะอยู่โซนแรกๆอันนี้ก็เราจะเห็นนะตามกราฟเนี่ยมันสวิงออกด้านข้างมาสักพักใหญ่ๆแล้วเห็นไหม
อืม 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 ใช่ใช่
แล้วก็เพิ่งเริ่มมีงัดงัด งัดงัดกราฟขึ้นมา
นี่
ช่วงท้ายๆแค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยก็ยังถือว่าถ้าเซ็ตขึ้นมา100กว่าจุด
อืม
ตัวนี้ก็ยังมีแกลบพอสมควรแหละ
อ่าใช่
ในการที่เราจะเลือก
ถูกต้อง
ลงทุนในจังหวะแบบนี้นะครับ
ใช่ เพราะเขาลงมาจาก20กว่าบาทนะ
ใช่ก็เป็นความกังวลในเรื่องของการแข่งขันราคานั่นแหละครับ
นะครับ ใช่
อืม
นะครับแล้วก็สังเกตเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็มียก low คล้ายๆ pattern ของ SET Index เหมือนกันนะ
เริ่มยก ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็เนี่ยครับจ่อเบรกไอ้ high เดิมอะไรก็ว่าไปครับอันนี้ก็ลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมวางแผนการลงทุนเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นตัวที่เราเรียกว่า
ครับ ครับ
laggard อยู่แล้วก็ fundamental เนี่ยค่อนข้าง support
อ่า
มีแรงซื้อ NVDR ด้วยเมื่อกี้อย่างที่เราคัดกรองมา
ถูกต้อง ครับผม
ครับ ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าเป็น BBL อันนี้ผลประกอบการออกแล้ว
ใช่
ให้พี่กัส
Q2
wrap up นิดหนึ่งแล้วกัน
ต้องบอก Q2 เนี่ยกำไรออกมา
อืม
ไม่ขี้เหร่นะฮะกำไรออกมาดีเลย
ครับ อืม
นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องกังวลนิดนึงนะคือเรื่องของตัว NPL
อืมอืมอืมั
อ นนี้อาจจะต้องโฟกัสนิดหนึ่ง
อืมอืมเพราะมันเพิ่มขึ้น
นะครับ ใช่ซึ่งตรงนี้ถ้าตาม paper พื้นฐานเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องบอกว่าเราให้น้ำหนักของแบงก์อื่นเนี่ยมากกว่า
อืมอืมอืม
เราอาจจะให้น้ำหนักแบงก์อื่นมากกว่านะครับซึ่งถ้าจะเล่นตัวนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้นะแต่ว่าก็จะมองเป็นภาพของการเล่นตามสัญญาณกราฟมากกว่า
ครับ อืม เป็นเชิงเทคนิคมากกว่า
นะฮะ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยครับถ้าดู ตัว technical chart เนี่ย ก็มี pattern เหมือนคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกับ OSP กี้นี่เลยนะครับค่อยๆยกขึ้น
ใช่ออก sideway แล้วก็อาจจะมีบางวันที่เบรกขึ้นมาอะไรพวกนี้
ครับผม ใช่
ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรใช้เทคนิคเนี่ยเก็งกำไรตามสัญญาณทางเทคนิคไป
ถูกต้องครับ
นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็น ชุดหุ้นที่มาฝากกันแล้วก็รวมถึงจริงๆเราอยากให้ เรียนรู้เรื่องเหมือนไอเดียในการหาสูตรสแกนในแต่ละช่วง
อืม
timing
ถูกๆใช่
เนาะแล้วก็ไป apply ใช้กันในแอปพลิเคชันตัวนี้จะเกิดประโยชน์แบบมากๆเลย
มากๆจริง
ใช่นะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อหาสาระดีๆที่มาฝากกันในวันนี้
ๆครับผม
หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยแล้วก็สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราแล้วก็กด Subscribe ให้กับ ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีเราด้วยนะครับและไง
ครับผม
ครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับวันนี้ก็เช่นเดิมขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง